รถแข่งเขาให้ดูตอนแข่งกำลังจะกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม มาร์ค มาร์เกซคือผู้ที่ออกมายอมรับนะครับว่าตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยนะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ และยังยอมรับนะครับว่ากับซีซั่นเบรกที่ผ่านมานั้นทำงานหนักอย่างมากนะครับแล้วก็มีความยุ่งเหยิงมากๆกับการเก็บข้อมูลที่จะเอามาใช้กับการแข่งขันจริงๆครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้อีกด้วยเพราะกฎใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่าง Sprint Race นั้นต้องทำให้มาร์คและทีมงานนั้นต้องทำงานกันอย่างหนักและมันยังเป็นการเพิ่มความเข้มข้นของการแข่งขันในวันเสาร์และรวมไปถึงการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในวันอาทิตย์อีกด้วยนะครับมาร์ค มาร์เกซยังยืนยันอีกนะครับว่าตลอดซีซั่นเบรกที่ผ่านมาโปรแกรมการทดสอบทั้งสามครั้งนั้นมาร์ค มาร์เกซกับทีมงานนั้นต้องเก็บข้อมูลกันอย่างมหาศาลมากๆเลยนะเพื่อเอาไว้ support กับการแข่งขันจริงๆและมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่าตัวรถแข่งนั้นจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างแน่นอนนะครับระหว่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ที่ใช้ลงทำการทดสอบกับโปรแกรมทั้งสามครั้งที่ผ่านมากับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ที่ใช้ลงทำการแข่งขันจริงๆความรู้สึกมันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมาร์ค มาร์เกซยอมรับนะครับว่ากับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั้นมันจะมีความตื่นเต้นมากๆครับเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มาร์ค มาร์เกซกับทีมงานนั้นได้จัดเตรียมกันเอาไว้มันยังไม่ลงตัวนะครับแล้วมาร์ค มาร์เกซยังเชื่อว่าอุปสรรคทุกอย่างที่มันจะเข้ามาจากความไม่พร้อมนั้นมันจะช่วยให้พวกเขาแกร่งขึ้นอีกหนึ่งระดับนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าทุกครั้งที่เริ่มต้นซีซั่นใหม่ผมจะมีความตื่นเต้นมากๆครับและมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ตลอดสิบปีที่ผ่านมา เรามีซีซั่นเบรกที่ต้องทำงานกันอย่างหนักมากๆเลยนะครับและมันก็ยุ่งยากกันมากๆอีกด้วยเพราะเราต้องเก็บข้อมูลกันให้เพียงพอกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับที่มันจะมีกฎใหม่เพิ่มเข้ามาในการแข่งขันกับวันเสาร์สำหรับความรู้สึกของรถแข่งในการทดสอบกับการแข่งขันจริงๆผมบอกได้เลยครับว่ามันต่างกันผมบอกได้แค่เพียงว่ารอดูการแข่งขันจริงๆเท่านั้นว่าผมจะทำอะไรได้บ้างพูดง่ายๆก็คือรอดูหน้างานนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดออกมานั้นผมบอกได้เลยครับว่าก็ไม่ต้องห่วงอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราได้ทำการเก็บข้อมูลเอาไว้มากเพียงพอตลอดการแข่งขันฤดูกาลและผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าแฟนๆนั้นจะตื่นตาตื่นใจกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เพราะในแง่ของแฟนๆมันคุ้มค่ามากๆกับการรับชมการแข่งขันและผมก็ยอมรับเลยนะครับว่าผมตั้งหน้าตั้งตารอมากๆกับการที่จะควบรถแข่งของ Honda ลงสนามแรกที่โปรตุเกสซึ่งมันเป็นสนามที่นักแข่งทุกคนในรายการ MotoGP และแฟนๆทั่วโลกนั้นเฝ้ารอและมันก็จะเป็นสนามแรกที่บ่งบอกถึงแฟนๆของทุกทีมว่ารถแข่งของแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างมีการพัฒนามากแค่ไหนและม้ามืดในปีนี้จะเป็นใครสนามแรกรู้กันครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ